สู้กับเรา อืม ครูก็ปกปักรักษาเราจิตใจเราแข็ง แต่ทุกคนน่ะมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเราตลอดอยู่ครับ ไม่ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะทำไมของเราไม่มีมีครับมีทุกคนไม่ต้องกลัวนะขอให้เราปฏิบัติไว้ น่าเอาไหมอืม เอ้ยเฮ้ย อืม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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่าสาธุสาธุสาธุ อืมไปโกรธเคืองมาพระอาจารย์ได้ยังไงจู่ๆมากำหมัดให้พระอาจารย์เนี่ย ใช่ไหมเขาไม่ได้รู้ตัว แต่อย่างพวกเราเนี่ยรู้ตัวใครไปกำหมัดหาพระเจ้าใช่ไหมบาปกรรมเนี่ยนะ บางคนไม่รู้ เอ้าอืมอืมอืมเอ้า เอาโอเค เอาไหมอืมอืม อ่ะเนาะ เนาะ ขอน้ำแก้วเนี่ย ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ หนูจ๋าเอาน้ำบริการหน่อยสิคะ น้ำหวานๆไม่มีเหรอ หาน้ำที่มีฟองไม่มีเหรอ ฟังอาจารย์อืม สาธุสาธุอ้าวอ่ารูปเราขยับไปเลยครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาลุกกันนะครับซ้ายคนขวาคนหนึ่งอ่ะนะครับอืม เดี๋ยวพอน้องเสื้อขาว สลับกันไปครับอืม อืม อ่าขนม กับข้าวหมดหรือยัง ของเรายังมีเยอะอ้าวหนูเสื้อดำขยับไปครับอ้าวขยับไปครับอ่านั่นแหละปอติ๊กตึ้ง สงสัยปอติ๊กตึ้งเนี่ยผีมาเยอะโอ้ยขอบคุณนะคะอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้ได้แฟนผู้ชายนะ เออชื่นใจ เอ้าอืม ไม่เป็นไร แสดงว่าปอเต็กตึงนี่มีของดี
เดี๋ยวโดนอัด
อ่าขยับไปเลยครับอ่าคุณน้องอ่าคนนี้อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเออซ้ายไปขวามาซ้ายไปขวามาขยับกันไปนะครับอืม
นะจะมาก่อนเป็นนะเมตตาเงยหน้าหน่อยนะจ๊ะ ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
คุณคุณป้ามาข้างหลังเนี่ยร่วมทำบุญกับผมยัง ถ้ากินอิ่มแล้วทำบุญกับผมยัง
เข้าของอดนะเว้ย
ใส่ได้เลยนะครับปัจจัยค่าพานครูใส่ไว้ในพานเลยนะครับเรามาร่วมอนุโมทนากันนะครับ ใครที่ยังไม่ชำระหนี้สงฆ์ชำระกรรมก็ชำระกับผมกันนะครับค่าอาหารหวานข้าว ค่าค่าท่าทุกอย่างที่ท่านบริโภคไปนะครับเราจะไม่ติดตัวไปนะครับ กลับไปแล้วเราจะได้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองสำเร็จในหน้าที่การงานคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองทุกท่านนะครับเพราะเราไม่ติดหนี้ ซึ่งกันและกันนะใช่ไหมครับ
ตามรีบตาม
เอ้าอืมไม่เป็นไรนี่ครูมาดีอืมนั่นนะครับ เห็นไหมครับบางคนเขาไม่ได้เสแสร้งเขาออกเองนะครับทุกคนบอกโอ้ย มีหน้าม้าบอกไม่มีครับ ที่